เรียน นายแพทย์ภูวเดช สุรโคตร ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ เก้า คณะผู้บริหารและผู้มีเกียรติทุกท่าน โรงพยาบาลกาบเชิงเป็นโรงพยาบาลระดับ เอฟ หนึ่ง หรือ Standard Plus ขนาด หกสิบ เตียง ให้บริการเตียงที่มีอยู่จริง เก้าสิบเจ็ด เตียง เนื้อที่ ห้าสิบหก ไร่ สอง งาน มีอาคารให้บริการ สิบ อาคาร อาคารสนับสนุน สิบสาม อาคาร ดูแลสุขภาพประชาชนครอบคลุม หก ตำบล แปดสิบหก หมู่บ้าน และประชาชนเขตชายแดนกัมพูชา ประชากรทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสี่ คน บริหารงานโดย นายแพทย์วุฒิชัยแป้นทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลชายแดนคุณภาพสูง เป็นเลิศด้านการแพทย์บูรณาการ แผนยุทธศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่ง ยกระดับการพัฒนาการแพทย์บูรณาการชายแดนคุณภาพสูง สอง ขับเคลื่อนการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวร่วมกับภาคีเครือข่าย มุ่งสู่การสร้างเสริมสุขภาพควบคู่กับการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจชายแดนไทยกัมพูชา จุดผ่านด่านถาวรช่องจอม สาม พัฒนาความเชี่ยวชาญการบริหารจัดการโรงพยาบาลชายแดน สู่ความเป็นเลิศระดับชายแดนไทยกัมพูชา สี่ บริหารการเปลี่ยนแปลงระบบงานมุ่งสู่องค์กรไร้ความเสี่ยง ได้แก่ หนึ่ง ความเสี่ยงในระบบบริการสุขภาพ สอง ระบบควบคุมภายในและบริหารความเสี่ยง สาม ระบบสารสนเทศสุขภาพ ประชากรอาศัยอยู่จริง สามหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คน วัยเด็ก ร้อยละ หกจุดสามห้า แต่ผู้สูงอายุสูงถึง ร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปดสี่ มีโรงพยาบาลชุมชนระดับ เอฟ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขนาดใหญ่ หนึ่ง แห่ง ขนาดกลาง เจ็ด แห่ง และขนาดเล็ก สอง แห่ง บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีแพทย์จำนวน สิบสอง คน ทันตแพทย์ ห้า คน เภสัชกร เจ็ด คน พยาบาล แปดสิบสาม คน นักเทคนิคการแพทย์ สาม คน กายภาพบำบัด สี่ คน พบว่าทุกวิชาชีพยังขาดแคลน ข้อมูลสถานะสุขภาพ ประกอบด้วย สาเหตุการป่วยสูงสุดในผู้ป่วยนอก ได้แก่ ความดันและเบาหวาน สาเหตุป่วยสูงสุดในผู้ป่วยในได้แก่ ปอดบวมและการบาดเจ็บ และสาเหตุการตายมากที่สุด ไม่นับรวมโรคชรา คือ หัวใจล้มเหลว และปอดบวม ส่งต่อผู้ป่วยนอกสูงสุดได้แก่ Stroke ยู จี ไอ Bleeding ส่งต่อผู้ป่วยในสูงสุดได้แก่ Pneumonia และ Appendix ผู้รับบริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ป่วยนอกเฉลี่ย สองร้อยเก้าสิบสอง รายต่อวัน ผู้ป่วยในเฉลี่ยวันนอน สามจุดห้าหก วัน อัตราการครองเตียง ห้าสิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม ไอ ศูนย์จุดหกสี่ ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน มีแนวโน้มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ผู้รับบริการชาวต่างชาติเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเช่นกัน สถานการณ์โรคที่ต้องเฝ้าระวัง ระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับ หนึ่ง โรคอาหารเป็นพิษ อัตราป่วย ห้าร้อยห้า ต่อแสนประชากร รองลงมาเป็นโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อัตราป่วย สามร้อยสี่ ต่อแสนประชากร อันดับ สาม โรคปอดอักเสบ อัตราป่วย สองร้อย ต่อแสนประชากร ส่วนไข้เลือดออก พบเป็นอันดับ ห้า จำนวน สามสิบสาม ราย อัตราป่วย ห้าสิบ ต่อแสนประชากร ไม่พบการเสียชีวิตจากโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง สถานการณ์ทางการเงินณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินบำรุงคงเหลือ หกสิบสองจุดแปดหก ล้านบาท หนี้สินและภาระผูกพัน สิบสองจุดศูนย์ห้า ล้านบาท เงินบำรุงคงเหลือ หลังหักหนี้สินและภาระผูกพันแล้ว คงเหลือ ห้าสิบจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท Risk Score อยู่ระดับที่ หนึ่ง รายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย การสนับสนุนทางการเงินให้กับเครือข่าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมค่าตอบแทน เอช ไอ ซี ไอ ยี่สิบจุดเก้าสี่ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบจุดแปดห้าแปด ล้านบาท ไม่มีค่าตอบแทนอื่น ผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญกระทรวงสาธารณสุข ห้าบวกห้า นโยบายเร่งรัดพัฒนาและสานต่อ ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว Provider ไอ ดี วิชาชีพหลัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ Health ไอ ดี ผลงาน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านเกณฑ์ มีการให้บริการ Telemedicine แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง Health Rider สองร้อยห้าสิบแปด ราย และจัดบริการใบรับรองแพทย์ดิจิทัล ระบบนัดออนไลน์ Home Ward ดำเนินการโดยสหสาขาวิชาชีพ มี Active Home Ward Registration ที่คลินิก ดี เอ็ม เอช ที ทุกสัปดาห์ มีระบบ Step Up สำหรับผู้ป่วยที่อาการทรุดลงเมื่อจำหน่ายกลับบ้าน ผลงาน สามสิบสี่ คน สามสิบห้า ครั้ง Step Up หนึ่ง เคส โรงเรียนเบาหวานวิทยา หลักสูตร สิบสอง สัปดาห์ รุ่นที่ หนึ่ง มีนักเรียน สิบสาม คน ผลการดำเนินงานพบว่า ปรับลดยา หก คน ลดค่าใช้จ่ายได้ สี่พันหกร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อปี หยุดยา เจ็ด คน ลดค่าใช้จ่ายได้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อปี สเต็ปต่อไป หนึ่ง เปิดโรงเรียนเบาหวานรพสต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง พัฒนาครูสมาคมเบาหวานในชุมชน สาม หลักสูตรกับเชิงโมเดล สี่ เปิดหลักสูตรออนไลน์บ้าน โรงพยาบาลหัวใจเดียวกัน ประเด็นเร่งรัดพัฒนาที่ สอง ยกระดับการบำบัดรักษา ฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด ผลการดำเนินงาน Retention Rate ต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนด คัดกรอง ห้า ร้อยสามสิบเก้า คน พบกลุ่มสีแดง ยี่สิบสี่ คน สีส้ม ห้าสิบห้า คน สีเหลือง หนึ่งร้อยสามสิบ คน กลุ่มสีเขียว สามร้อยสามสิบ คน เข้าคลินิก สามร้อยยี่สิบสอง คน และเข้าร่วมโครงการชุมชนล้อมรัก แปด คน Next Step นำเข้าคลินิกฟ้าใสเมทริกโปรแกรม สี่ เดือน ขยายชุมชนล้อมรัก ซี บี ที เอ็กซ์ เชื่อมโยงการดูแลติดตามในชุมชนต่อเนื่องผ่านกลไกสามหมอ และพชอ ประเด็นเร่งรัดพัฒนาที่ สาม การแพทย์ปฐมภูมิ ผลการดำเนินงานสมาร์ทอสมผ่านเกณฑ์ทุกตัว การสนับสนุนงบประมาณจากอปท หก แห่ง ทั้งสิ้นเป็นจำนวน สามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบเก้า การควบคุมโรคไข้เลือดออกกำลังระบาด ห้า ตำบลจาก หก ตำบล พบมากที่หมู่หนึ่ง บ้านกู่ ตำบลโคกตะเคียน สิบสี่ ราย อยู่ระหว่างการเฝ้าระวัง ยี่สิบแปด วัน ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปี สถานการณ์วัณโรค พบผู้ป่วยรายใหม่ สามสิบห้า ราย กลับไปเป็นซ้ำ สิบสี่ ราย รักษาซ้ำ สี่ ราย รับโอน สี่ ราย รวม ห้าสิบเจ็ด รายจากการคัดกรอง กลุ่มเสี่ยง เจ็ดบวกหนึ่ง ร้อยละร้อย คิดเป็นอัตราการค้นพบผู้ป่วยวัณโรค ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสองเก้า ความสำเร็จของการรักษา สิบสอง ราย ร้อยละ ยี่สิบเอ็ด อีก สามสิบเก้า รายยังอยู่ระหว่างการประเมิน พบผู้ป่วยวัณโรคดื้อยาสะสม แปด ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ราย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ราย ส่วนใหญ่เป็นนักเรียน นักศึกษา ไม่พบประวัติรักษาที่โรงพยาบาลกาบเชิง ประเด็นเร่งรัดที่ สี่ เศรษฐกิจสุขภาพ มี Wellness Center ที่ขึ้นทะเบียนแล้ว สอง แห่ง และมีสถานบริการแพทย์แผนไทยเอกชนอยู่ระหว่างรอขึ้นทะเบียน หนึ่ง แห่ง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกสมุนไพร สอง หมู่บ้าน และวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารเพื่อสุขภาพ หนึ่ง กลุ่ม มีร้านอาหารเพื่อสุขภาพ หก แห่ง อยู่ระหว่างการออกใบรับรอง ด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพร จัดทำมาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ จี เอ็ม พี New พัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยน่าใช้ รวมทั้งมีการวิจัยทางคลินิกในยาสมุนไพร ห้า ชนิด การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพที่สำคัญ รับเชิญจากสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญ ให้เข้าร่วมโครงการ Cambodia Health and Beauty Expo สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ประเด็นเร่งรัดพัฒนาที่ ห้า เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาสาธารณสุขชายแดน และระบบส่งต่อแบบไร้รอยต่อ ผลการดำเนินงาน Refer Out ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ราย เฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายต่อเดือน ในกลุ่มนี้มีชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติ ห้าสิบหก ราย เฉลี่ย เจ็ด คนต่อเดือน ผลงานรับผู้ป่วยบริเวณต่างชายแดนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน เรามีความพร้อมเครื่องมือสนับสนุนระบบส่งต่อโอกาสพัฒนา หนึ่ง ระบบการประสานงานข้อมูลจากโรงพยาบาลในกัมพูชา สอง การคัดกรองที่ครอบคลุมมากขึ้น สาม ระบบพัฒนาบุคลากรสนับสนุนระบบส่งต่อ และมีแนวการส่งต่อผู้ป่วยจากประเทศกัมพูชา ณ จุดผ่านชายแดนถาวรช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์เป็นช่วงเวลา เนื่องจากมีความเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงของประเทศ จึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของฝ่ายความมั่นคงด้วย ผลการดำเนินงานตามนโยบาย ห้า ประเด็นสานต่อ โครงการพระราชดำริ ด้านดูแลสุขภาพพระสงฆ์ พระภิกษุ ได้รับบริการคัดกรองสุขภาพ มีเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงานวันพฤหัสบดีที่หนึ่งของเดือนที่ Health Station วัดพัฒนาธรรมาราม มีพระคิลานุปถากที่ผ่านการอบรมหนึ่งรูป นโยบายการสร้างขวัญกำลังใจบุคลากร ผลการดำเนินงานมี แคร์ ดี พลัส ทีม ที่ผ่านการอบรมเกินกว่าเป้าหมายการส่งเสริมกำลังใจให้กับบุคลากรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อสร้างบ้านพักหนึ่งหลัง ด้วยเงินบำรุงจำนวน สองจุดศูนย์สาม ล้านบาท มีการพัฒนากิจกรรมชมรมจิตอาสาเพื่อผู้ป่วยผู้ยากไร้ และสาธารณประโยชน์ เพื่อบริการคลินิกให้คำปรึกษาปัญหาทางการเงิน เพื่อแนวทางสร้างรายได้เสริม และลดภาระหนี้สิน ด้านการส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิต โรงพยาบาลกาบเชิง ส่งเสริมการออกกำลังกายทั้งบุคลากรและผู้รับบริการอย่างสม่ำเสมอ พร้อมนี้ คลินิกสุขภาพจิตยังมีคลินิกให้คำปรึกษาทางไกลด้วย ผลงาน สาม คนต่อ สี่ ครั้ง มีศูนย์ชีวาภิบาลในโรงพยาบาลกาบเชิง และกุฏิชีวาภิบาล ณ วัดพัฒนาธรรมาราม บ้านด่านพัฒนา หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลด่าน หรือวัดหลวงปู่เฮงประภาโส ประเด็นสานต่อที่ ห้า ทุกคนปลอดภัย ยกระดับระบบดิจิทัล เฝ้าระวังและป้องกันโรค มีการใช้โปรแกรมระบบรายงาน Looker Studio ด่านควบคุมโรคช่องจอม รายเฝ้าระวังโรคทุกวัน เครือข่ายควบคุมโรค สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเฝ้าระวังทันเหตุการณ์ ผลการดำเนินงาน จำนวนผู้เดินทางที่ได้รับการคัดกรอง สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด ราย กัมพูชา สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราย สัญชาติอื่น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย พบโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง หนึ่งร้อยสิบ ราย โรคที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดคือ ไวรัสตับอักเสบบี ปอดอักเสบ และวัณโรคตามลำดับ ความปลอดภัยด้านอุบัติเหตุฉุกเฉิน เรามีความพร้อมทั้งระบบ อี โอ ซี ที่ครอบคลุมทุกมิติ มีรถกู้ชีพที่ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกตำบล ระบบส่งต่อที่ไร้รอยต่อ มีการเบิกจ่ายจากกองทุน ยูเซป รวมทั้งสิ้น เจ็ด หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า บาท ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ยังพบสินค้าอันตรายในตลาดช่องจอมเช่น ธูปไล่แมลง ผสมวัตถุอันตราย จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายบูรณาการหลายหน่วยงานอย่างจริงจัง ผลการดำเนินงานประเด็นติดตามตรวจราชการ สิบ ประเด็นได้แก่ ประเด็นที่ หนึ่ง โครงการพระราชดำริฟันเทียม และรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ ผลงานเป้าหมาย สามสิบเอ็ด ราย ผลงาน ยี่สิบเจ็ด ราย ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ผ่านเกณฑ์ ประเด็นที่ สอง งานยาเสพติด พบว่าตัวชี้วัด retention rate เกิดข้อผิดพลาดในการบันทึกข้อมูล เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงนิยามบสตระหว่างปี วางแผนพัฒนาการเข้าถึงโดยขยายพื้นที่ชุมชนล้อมรักในทุกหมู่บ้านต่อไป ประเด็นที่ สาม มะเร็งครบวงจร ผลการดำเนินงานพบว่า ร้อยละของผู้มีผลผิดปกติได้รับการส่องกล้องโคโลโนสโคปีต่ำกว่าเป้าหมาย พบปัญหาว่าการส่งต่อแพทย์โรงพยาบาลโหนดให้ต้องชะลอไว้ก่อน เนื่องจากศัลยแพทย์ย้าย และแจ้งให้ส่งต่ออีกครั้ง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นที่ สี่จุดหนึ่ง การแพทย์ปฐมภูมิ มีการจัดการ พี ซี ยู หก แห่ง เอ็น พี ซี ยู สี่ แห่ง ผลงานเป็นอำเภอสุขภาพดี ระดับแพลตินัม และอสมทุกตำบล มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการบริการขั้นพื้นฐาน ประเด็นที่ สี่จุดสอง ตัวชี้วัดด้านการพัฒนาชุมชนแม่ข่าย พบว่าการติดตามยืนยันวินิจฉัยกลุ่มสงสัยป่วยไฮเปอร์เทนชันไม่ผ่านเกณฑ์ และตัวชี้วัดผู้ป่วยรายใหม่ที่เข้าสู่ไตวายเรื้อรังระยะที่ ห้า พบว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสี่จุดแปดแปด วางแผนนำเข้าโรงเรียนเพื่อปรับพฤติกรรมต่อไป ประเด็นที่ ห้า สถานชีวาภิบาล และคลินิกผู้สูงอายุ ผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด ประเด็นที่ หก ดิจิทัลสุขภาพ โรงพยาบาลอัจฉริยะ ผ่านเกณฑ์ระดับเงินด้วยคะแนน แปดร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ยังไม่ผ่านเกณฑ์พื้นฐาน โรงพยาบาลกาบเชิง ขอขอบพระคุณ นายแพทย์ภูวเดชสุรโคตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ เก้า สนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งคาดว่าจะพัฒนาให้ผ่านเกณฑ์ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ผลการดำเนินงาน ไอ พี ดี Paperless หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทุกวอร์ด ช่วยให้ระยะเวลาลดลงทุกขั้นตอนในการให้บริการ ลดกระดาษได้มากกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Telemedicine มีการจัดบริการแบบ Station to Station และบริการผู้ป่วยโดยตรง มีผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์เป้าหมายที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน บริการผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยติดเตียง และออกใบรับรองผู้พิการ ผู้ป่วยและญาติมีความพอใจมากกว่าร้อยละ เก้าสิบสาม ประเด็นที่ เจ็ด ส่งเสริมการมีบุตร ให้บริการตามนโยบายส่งเสริมการมีบุตร ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด ประเด็นที่ แปด เศรษฐกิจสุขภาพ ชุมชนบ้านพาชื่นหมู่ที่ สิบ เป็นชุมชนต้นแบบของอำเภอกาบเชิง ผ่านการประเมิน เจ็ด ดี สิบเก้า ข้อ พบโอกาสพัฒนาดังนี้ หนึ่ง พัฒนาร้านอาหารในชุมชน ผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย และเพิ่มการลงทะเบียนก้าวท้าใจ ให้ครอบคลุมมากขึ้น ร้านอาหารเพื่อสุขภาพอยู่ระหว่างการดำเนินการขึ้นทะเบียน หก แห่ง และร้านนวดเพื่อสุขภาพอยู่ระหว่างรอดำเนินการ หนึ่ง แห่ง มีแหล่งท่องเที่ยวนวัตวิถี สวนทุเรียน และฟาร์มสเตย์ บ้านโนนทองมีรีสอร์ทที่ผ่านการรับรองว่าสะอาดปลอดภัย มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปอาหารที่มีชื่อเสียง ประเด็นที่ เก้า การตรวจสอบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรายงานทางการเงิน หมวดหมู่ทรัพย์สิน พัสดุ พบว่าทุกตัวชี้วัดในหมวดทรัพย์สินและพัสดุไม่ผ่านเกณฑ์ทุกตัว โอกาสพัฒนา หนึ่ง หน่วยจัดซื้อ ยืนยันยอดค้างจ่ายกำกับติดตามเจ้าหนี้การค้า วางบิลตามกำหนด สอง ตรวจสอบคลังพัสดุทั้งคลังใหญ่และคลังย่อยทุกคลัง ตรวจสอบ Minimum Maximum Dead Stock สาม ประกาศขายทอดตลาดครุภัณฑ์ชำรุด เสื่อมสภาพ ไม่คุ้มค่าซ่อม สี่ ทำ Root Cause Analysis เพื่อค้นหาปัญหาที่แท้จริงและแก้ไข ประเด็นติดตามที่ สิบจุดหนึ่ง ภาวะโลหิตจางในหญิงตั้งครรภ์ พบว่าผลงานไม่ผ่านเกณฑ์ ประเด็นที่ สิบจุดสอง อาร์ เก้า Health Station เอ็น ซี ดี เอส ผ่านเกณฑ์ทุกตัวชี้วัด ผลงานเด่นล่าสุด เราเป็นหน่วยจัดเก็บสารพันธุกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาสิทธิสถานะทางทะเบียนราษฎร์ ร่วมกับกระทรวงยุติธรรมและกรมการปกครอง เป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือก ผ่านการประเมิน เอช เอ React Credit ครั้งที่ สาม พวกเราพร้อมสานต่อนโยบายผู้ตรวจราชการ สาม Smart ได้แก่ Smart Service Smart Office Smart Hospital เตรียมพร้อมมุ่งสู่โรงพยาบาลระดับ Standard Plus แผนงบลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก สาม ชั้น และเริ่มให้บริการ โอ ดี เอส แอนด์ เอ็ม ไอ เอส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนเตรียมความพร้อมตั้ง Semi ไอ ซี ยู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมรับแพทย์อายุรกรรมใช้ทุน แผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ระหว่างการดำเนินการนำ เอ ไอ X-ray มาใช้ เตรียมเปิดคลังเลือด พร้อมศูนย์ไตเทียม และ Information Center สำหรับการเตรียมความพร้อม โอ ดี เอส Project มีความพร้อมด้านโครงสร้างปรับปรุงเพียงเล็กน้อย step ที่ หนึ่ง ขอรับการสนับสนุนศัลยแพทย์ทั่วไปจากโรงพยาบาลปราสาท เครื่องมือจัดหาเพิ่มเติม โดยขอใช้งบค่าเสื่อมปี หกแปด หรืองบลงทุน step สอง ขอทุนวิสัญญีพยาบาลและศัลยแพทย์ทั่วไป Step Up to Semi ไอ ซี ยู ปรับปรุงโครงสร้างและจัดหาครุภัณฑ์การแพทย์เพิ่มเติม พร้อมรองรับแพทย์อายุรกรรมใช้ทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเด็นปัญหา พบว่าขาดแคลนพยาบาล แปด ตำแหน่งที่จะให้ทันการพัฒนาในโอกาสต่อไป เราชาวโรงพยาบาลกาบเชิง ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ